สวัสดีจ้ะพี่น้อง <laughs> สิแกงไก่ใส่เนาะเส้นจ้ะแกงไก่ใส่เส้นบ้านเฮาเนี่ยแหละจ้ะสิใส่พริก ไก่บ้านเด้อค่ะเด้อใส่พริกเครื่องแกงมันก็มีนี่นี่นี่ไก่บ้านจ้ะ ไก่บ้านข้อยสับไว้แล้ว อันนี้เครื่องเครื่องแกงข้อยก็สิใส่พริกนี่แหละจ้ะใส่พริก แล้วก็ใส่ข่าใส่ข่าใส่ขิงไข่ใส่กระเทียมใส่หอมจ้ะพี่น้องโขลกใส่กันเด้อนี่เด้อ โขลกใส่กันเลยข่าขิงไข่หัวหอม โขลก เฮาก็ตำใส่กันนี่แหละจ้ะ ตำ แกงเส้นบ้านเฮานี่แหละจ้ะ ใส่ปลาแดกเด้อพี่น้องเด้อใส่ปลาแดกกับชูรสก็บ่ต้องไปละเอียดมากมายอีหยังดอกจ้ะอันนี้คืออันนี้เฮาใส่แหละอันนี้เฮาแหละไว้แต่ใส่บัดเฮาแล้วแล้วผักอีตู กับอันนี้
อันนี้นี่
ฮะ อันเนี้ย
ข่าบักกูด
อันนี้ก็สิลงขัวน้ำกันไว้นี่เลย อืม สิลงขัวใส่กันเลย ขัวขัวไก่ใส่เครื่องก่อนเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ล้างล้างเกลือล้างหยังให้สะอาดเด้อเฮาเฮ็ดไก่แล้วเฮาก็ล้างให้สะอาด นี่ ขัวลงใส่กันเลย นี่ ขัว นี่ เฮาก็สิตำจังซี่แหละจะบ่ได้ละเอียดหยังหลายดอกค่ะ นี่จ้ะพี่น้องเอาใส่ลงไปเครื่อง เครื่องอีสานเครื่องเครื่องเครื่องของอีสานเฮาก็สิจังซี่แหละจ้ะ แล้วก็สิล้างน้ำ น้ำร้อน
น้ำล้างครกแม่นบ่แม่เขาเอิ้นอืม
น้ำล้างโคก นี่ นี่ นี่น้ำล้างโคก อันนี้ก็ขัวด้วยจ้ะเด้อ ขัวเลยจ้ะบาด ให้มันเดือดขึ้นมากันเขาก็จังขัว ใส่ชูรสใส่หยังลงไปขัวพร้อมกันแล้วชูรสชูรสบ้านนี้ใส่เปียง
เบิดแล้ว
<laughs> ใส่ชูรสนี่แหละนี่แหละลูก ใส่ชูรสกับปลาแดกอาใส่ให้มันเบิดเลย
เบิดแล้วอืม เอ้ยเนาะ
เออซ้ำล่ะมันจะกระแซบลูกอืม พอดีแหละมีอีกได้บ่แม่นเบิดซ้ำนี่ได้มีสะสมตุนไว้เรื่อยๆขาดบ่ได้ดอกชูรส
ขาดบ่ได้จ้ะ
อืมเฮาก็ขัวใส่กัน
มีปลาแดก
เออเดี๋ยวปลาแดกให้มันเดือดแล้วจังค่อยเอาปลาแดกลงนี่ อันนี้แหละเดี๋ยวก็สิคั่วจ้ะพี่น้อง
โอเค
ขัวเด้อจ้ะเด้อ ขัว สิเป็นสิเป็นหมูเป็นไก่เป็นหยังคันสิออมสิแกงคันสิออมสิแกงนี่ก็ต้องขัวก่อนจ้ะพี่น้อง ขอยบ่เฮ็ดตอนใหญ่เด้ โอ้ขอยบ่เฮ็ดตอนน้อยเด้อข้อยเป็นคนมัก กินตอนใหญ่ โลเคลี กำลังขัว นี่แหละจ้ะ ขัวให้มันหอมให้มันเดือดก็แล้วก็ใส่ปลาแดกใส่หยังลงไปวุ้นเส้นแล้วก็แช่ไว้ อืม
อืมเดือดแล้วจ้ะ
เดือดแล้วบัดนี้ก็เอาปลาแดก ปลาแดกลงใส่ขั่วไปนำกันให้มันหอมๆแซ่บๆอู้ปลาแดก อืม อืม อึ๊บนี่จะได้นัวๆ ปิดไว้ซะก่อน บ่พอก็จั่งใส่อีก คั่วให้มันคั่วมันจนมันสุกพู้นล่ะจ้ะ คั่วจนมันสุกแล้วเราก็ใส่น้ำไว้เดือดๆบัดนี้ จั่งค่อยเอาวุ้นเส้นบัดเราสิกินเราก็มามันเดือดๆเราสิปรุงลงเราก็เอาวุ้นเส้นลง อืม เอาไปเลยก็ได้
คักแล้วแม่
อืม
หอมอะ
อืม ไปเฮ็ดกินเด้อลูกเด้อจั่งซี้
แม
มันเดือด่ใกล้สิสุกแล้วบัดนี้สิเอาน้ำ
น เฮ็ดบ่ยากเดะล่ะเนาะแต่ว่าสิ
อืม เอาน้ำใส่บัดนี้สิต้มไว้เด้อต้มให้มันเปื่อยจักหน่อยเราก็จั่งค่อยเอานี่จั่งค่อยเอาเส้นลงจ้ะนี่ นี่ต้มไว้เลยบัดนี้
อันนี้ก็แม่นใส่วุ้นเส้นบัดนี้ขั้นตอนสุดท้าย
แม่น เดือดแล้วย่างแล้วซีมแล้วเรียบร้อยแล้ว ใส่วุ้นเส้นลงจ้ะ วุ้นเส้นบ่ต้องแช่ดอก อืม
มันเปื่อยคราวเดียวเนาะ
บ่มันก็สิเป็นนุ่มเหนียวนะถ้าเราแช่มันก็ มันก็สิเละนี่
อืม
นี่ นี่ตัดลงเลย นี่ล่ะจ้ะใส่ลงใส่วุ้นเส้นลงไปคราวเดียวนี่ บัดนี้ซั่วพอนั่นมันก็สิมันก็สิสุกสิเปื่อยอันนี้พอดีเลยล่ะจ้ะนี่แกงใส่ใส่วุ้นเส้นนี่จ้ะอันนี้มันก็เฮาก็ใส่
แม่อย่าใส่หอมแม่อย่าเพิ่งใส่หอม
โอ้โอ้อีหล่าบ่ใส่ใส่ผักอีตู่ได้แม่นบ่
เออ ได้เกือบแล้ว
โอเคเยียบแล้ว อีน้อยๆนี่อีครูนี่มันบ่กินนี่เป็นพยานเด้อบ่มีเด้ออีอ้อยนี่มึงเบิ่งเด้อ
บ่ใส่หอมกินบ่ได้ จ้า
อ่าปิดเลยบาดนี่
อืม
ปิดเลย
คน
เออนี่จ้ะผักอีตูอันผักอีตูแรงตอนนี้ก็ นี่จ้ะ เอามากินนำกันจ้ะพี่น้อง